สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ บ่ว่าที่เป็นเพื่อนๆชาว Facebook นะครับหรือว่าทีมงานสิงห์บรรทุกทุกท่านเลยนะครับ พบพ้อกันคือเก่าครับ กับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ จากทีมงานอูสับประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกรถหกล้อ บ่ว่าที่เป็นหกล้อคอก หกล้อเคน หกล้อดำ หรือว่าสิเป็น บีกับดำก็มี นะครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ อยู่ที่หลังอูเฮานะครับอยู่หลังอูเฮา อยู่ข้างหนองสาธารณะนะครับ อยู่อูเฮาถ่ายบ่ได้ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม น้ำท่วมเดิน จอดรถ ถ่ายบ่ได้นะครับก็เลย กลับมาถ่ายอยู่หลังอูนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ลมเย็นว่อยๆนะครับ มื้อนี้ผมก็ มีรถมานำเสนอ ทุกท่าน คือเก่านะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง NPR นะครับ NPR 130แรงนะครับ NPR 130แรงปี47นะครับ ปี47 Turbo Power Air นะครับ Turbo Power Air ครับ เครื่องดีคัสซีสวย ยาง750พอใส่นะครับ เป็นตู้10บาน เป็นตู้10บานนะพี่น้องนะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้เป็น กระบะเป็นคอก ก็จะมาคุยราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในสภาพนี้นะครับในสภาพนี้ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทครับ กับ NPR 130แรงปี47 Turbo Power Air คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันนะครับไปตามสภาพก่อนนะครับไปตามสภาพก่อนเดี๋ยวผมสิขัดสีหัวให้อยู่นะครับ สิขัดสีหัวให้อยู่ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอลงขายรถตัว สีหัวนะครับสีหัวสิขัดให้อยู่มันรู้สึกว่ามันจะงอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ มาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกัน แม่นแนวบ่ล่ะขี่มาจอดไทยอยู่นี่ผู้ใดไกลไปไกลมากก็สิมาถาม <laughs> เบิ่งสภาพภายในก่อนนะครับเบิ่งสภาพภายในก่อน นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในครับ ทางนี้อยากย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ สวยๆกันเลยมีเบาะขาดนะครับมีเบาะขาด รถ เดิมนะครับรถคันนี้ถือว่าเดิมเดิมถึงเดิมมากเลยนะครับเบิ้งตะไลเบาะเลยนะครับเบิ้งตะไลเบาะเลย ระบบไม่ใส่ได้เบิดนะครับระบบไฟใส่ได้เบิดบ่ว่าสิเป็นเลื่อนไม้บ่ว่าสิเป็นเจน้ำมันเจความร้อนรวมทั้งนาฬิกานะครับใส่ได้เบิดนะครับ รถคันนี้ผมขับเองไม่เองกับมือเลยนะครับเบิ้งให้จบนะครับถ่ายคลิปมีตอนผมขับมาอยู่นะครับถ่ายคลิปมีตอนผมขับมาอยู่ เบิ้งให้จบนะครับ นี่คือสภาพภายใน นี่คือสภาพภายใน ไปเบื้องด้านนั่นกัน ไปดูด้านซ้ายกัน สวยๆนะครับอยากย้อนแสงเนี่ยจักหน่อย จอดไทยอยู่นี่แดดมันแห้งนะครับ สภาพภายในสวยมากนะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆจากห่างเลย ยังไม่เคยถูกแกะนะครับยังไม่เคยถูกแกะนะครับ ขนาดเครื่องเล่นยังเป็นของตายอีซูซูอยู่เลยนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพโดยรวม ของภายในนะครับ ต่อไปมาเบิ่งคัสซี่กันนะครับ คัสซี่สวยถึงสวยมากนะครับ คัสซี่งามๆเลยนะครับ บ่ผุบ่บวม แล้วกับบ่ดามนะครับ ไม่ผุไม่บวมและยังไม่ได้ดามนะครับ เบิ่ง แต่ตัวหนังสือยังอยู่เลยนะครับ แต่ตัวเลขตัวหนังสือยังอยู่นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ สภาพคัสซี่ ยาง6 เส้นถือว่าพอใส่นะครับถือว่าพอใส่บ่ได้ถือกับว่าดีนะครับ คัสซี่สวยๆนะครับ คัสซี่สวยมาก ยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับยังบ่ทันได้ดามหลังเลยคัสซี่เดิมๆเลย เดิมๆเลยนะครับคัสซี่เดิมๆเลย แต่คือเก่านะครับอันนี้ก็ผมบ่ได้พ่นสีนะครับก็พ่นน้ำมันคือเก่า น้ำมันเครื่องกับน้ำมันโซล่าผสมกันแล้วก็พ่นนะครับมันสิเงาขึ้นมาเลย งามๆนะครับคัสซีสวยถึงสวยมากนะครับ มาเบิ่งภายในตู้กันนะครับ มาดูภายในตู้ นี่นะครับภายในตู้ ภายในตู้ก็บ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้องนะ ถือว่างามอยู่นะครับพื้นดีๆเลยนะครับเป็นพื้นไม้ดีๆเลย โอ้ลืมบอกไปนะครับรถตัวนี้ยาว4เมตร30นะครับ รถตัวนี้ยาว4เมตร30ครับ กว้าง2เมตร10นะครับ ยาว4เมตร3กว้าง2เมตร10สวยๆกันเลยนะครับ สีหัวนี่สิคัดให้อยู่เด้อพี่น้องนะ สีหัวสิคัดให้อยู่ครับมีมันมีเขียวมานิดนึงนะครับ มีเขียวมานิดนึงนี่ นะครับ อยู่ตรงแก้ม ฝั่ง ขวานะครับมีเขียวมานิดนึง กับประตูข้างซ้ายบุบเข้าไปนะครับ นี่ประตูข้างซ้ายบุบเข้าไป มีอยู่เชียนี่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน มาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้ภายในงามเฮียงนะครับงามเฮียง นี่สภาพของเครื่องนะครับ สภาพเครื่อง 4HG1 นะครับ 4HG1 รหัสเครื่อง130แรงนะครับ 4HG1 เครื่องบ่ทันได้เคยถือแกะนะครับ เครื่องยังไม่เคยถูกแกะเลยนะครับเดิมๆเลย เครื่องเดิมเลยนะครับ ยังบ่ทันได้ถือแกะถือถอดนะครับ ผ่ากันขั้วหมอดก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ผมก็ว่ามันเดิมคักเดิมอยู่นะครับรถคันนี้ผมว่ามันเดิมคักอยู่นะครับ ในสายตาผมก็ว่ามันเดิมคักได้ล่ะ ผมขับเองผมขับมาเองกับมือนะครับขับมาเองกับมือ ลงหน้างานเองทุกคันนะครับ กันผิดพลาดกันอย่างมากบ่ต้องไปโทษผู้อื่นนะครับโทษผมผู้เดียวเลย เครื่องดีนะครับบ่มีดันบ่มีไอ เครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับเครื่องดีถึงดีมาก แต่ว่ามันคักอยู่นะครับในส่วนของเครื่อง บ่มีควนแม้แต่น้อยเลยนะครับบ่มีควนแม้แต่น้อยเลย กะเบิ้งในถ่ายคลิปกันนะครับ ถ้าเบิ้งให้มันจบนะครับเบิ้งในถ่ายคลิป ตอนผมขับมานะครับเดี๋ยวถ่ายไว้อยู่ นี่นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับนี่คือสภาพโดยรวมของ NPR 130 แรงปี 47 นะครับห่างแท้ เครื่องดีคัสซีสวยเทอร์โบ power air นะครับ เทอร์โบ power air เป็นตู้10 บานนะครับเป็นตู้10 บานยาว4เมตร30ยาว4เมตร30กว้าง2เมตร10นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ อยากให้เฮาขึ้นกระบะขึ้นคอกให้กะ จ้างเขามาคุยกันอีกเทีนึงนะครับ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาทครับ รถสวยๆเดิมๆดีๆเอาไปใส่กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด เรากะ ทางเพจนะครับทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ เรากะทาง YouTube นี่นะครับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เบื้องตอนขับมาต่อได้พี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง ช่วงขึ้นเขานะครับ ช่วงขึ้นเขาอยู่กลางดง นะครับ สำหรับ NPR 130 แรงนะครับ จดทะเบียนปี 44นะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ กำลังจะขับขึ้นเขาอยู่ช่วงกลางดง นะครับตอนนี้มาเจียหาได้พี่น้องเด้อ มาเจียหาครับ รถเครื่องดีแรงไม่มีตกนะครับ ขึ้นเขาอยู่กลางดงเด้อพี่น้อง เบิ่งครับว่าเขาที่บืนกันไหนวะเจียหานี่ครับผมมียังมาขวางหน้า <laughs> แรงดีไม่มีตก เกียร์หายด้วยพี่น้องเด้อ ยังอยู่เกียร์หาอยู่ครับ ขึ้นเขาช่วงอำเภอกลางดงนะครับ แห้งบ่มีตกเลยพี่น้อง ยังเกียร์ห้าอยู่ครับยังเกียร์ห้าอยู่เหมือนเดิม แห้งบ่มีตกเลยนะครับ สุดยอด ไปลูกไปไป เกียร์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตเขาแล้วครับ เกียร์ห้าอยู่ครับ ชีวิตเขาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปลูกไป ชีวิตเขาครับเกียร์ห้าโดยที่บ่ได้ถอนเลยนะครับ เกียร์ห้าโดยที่บ่ได้ถอนเลย วิดเขาแล้วครับ แรงดี ไม่มีตก